ไปหรือเปล่า ไม่ต้องเลยนะฮะ ส่งกำลังใจให้เต็มที่ เจอนุ้ยแล้วคือขอเสียงดังเท่านั้นเลย Boys ชาวไทยทุกคนฮะ ขอเสียงนะทุกคน อันนี้รู้เลยว่าแค่ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวพอเขาออกมาจะดังกว่านี้ใช่ไหมฮะ ใช่นะฮะ เอาล่ะฟังเสียง Voice ชาวไทยไปแล้วนะฮะ มาฟัง test เสียงสื่อมวลชนหน่อยดีกว่านะฮะ วันนี้ขออนุญาตให้สื่อมวลชนส่งเสียงหน่อยนะฮะ ได้ไหมฮะแฟนๆทุกคน ได้อนุญาตนะ เพราะสื่อมวลชนจะได้แบบว่าปลดปล่อยให้ไม่ได้อัดอั้นเนาะโอเคนะฮะ สื่อมวลชนชาวไทยที่มากันอย่างมากมายครับข้างฮะขอเสียงหน่อยฮะ ขอบคุณมากฮะ ยังไม่ได้กล่าวเข้าสู่งานเลยนะฮะวันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน 2023 JUNGYONGHWA Live All Rounder in Bangkok งานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะถ้าไม่มีผู้จัดใจดีของเรานะฮะที่พาคุณยงวามาพบกับแฟนๆชาวไทย Boys ชาวไทยทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเบสวารินครับขอเสียงปรบมือฮะ ผู้บริหารนั่งด้านหน้านี่เองนะฮะ วันนี้รับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะฮะและความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในช่วง 6 โมงเย็นนี้เองนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราเข้าสู่การแถลงข่าวกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเอาละฮะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าคุณยงวาเนี่ยเขาเป็น all rounder เป็นคนที่มีความสามารถรอบตัวจริงๆนะฮะเป็นร้องเพลงได้แต่งเพลงได้เป็นนักแสดงก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่รอช้าแล้วนะฮะอยากให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจเหมือนจะทำบุญเนาะ อยากให้ทุกคนเตรียมความพร้อมให้ดีๆฮะและส่งเสียงกรี๊ดดังๆออกมาให้กับคุณยงวา ส่งเสียงกรี๊ดมาได้ฮะส่งเสียงมาฮะ โชว์พลัง Voice ไทยหน่อยฮะทุกคน
สวัสดีครับ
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 안녕하세 요
안녕하세 요
Welcome to Thailand ต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญคุณยงวานั่งเลยครับ
ครับ
นะฮะวันนี้เราได้คุณเจนะฮะมาเป็นล่ามด้วยนะครับเอาล่ะเริ่มต้นก่อนเลยเดี๋ยวให้คุณยงวาทักทายแฟนๆของคุณและสื่อมวลชนที่มากันอย่างมากมายวันนี้อย่างเป็นทางการฮะ
방콕!
Long time no see. สวัสดีครับผมยงฮวาผมยงฮวาดอลลาร์ในกีตาร์ครับ
เอาละฮะต้องถามว่ามาเจอกับ Voice ไทยในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณยงวารู้สึกยังไงบ้างครับ
아, 진짜 오랜만에 태국에 또 공연을 하러 왔는데 이렇게 또 많이 와주시고 이렇게 기자회견으로 또 시간을 또 함께 할 수 있어서 너무너무 재밌고 오늘 잊지 못할 공연이 될 것 같습니다.
ครับก็ไม่ได้มาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนานมากๆแล้วแล้วก็ได้มาเจอทุกๆคนผ่านการแถลงข่าวแบบนี้ด้วยรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลงเลย
นะฮะแค่แถลงข่าว Energy ของแฟนๆ Voice ไทยของคุณก็ไม่ธรรมดาแล้วลองฟังเสียงกรี๊ดอีกสักทีดีไหมฮะ
좋아요, 좋아요.
ได้
จัดให้เขาหน่อยบอกแล้วอย่าให้เสียชื่อ Voice ไทยฮะ1 2 3เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าคอนเสิร์ตวันนี้นะฮะเสียงดังกว่านี้อย่างแน่นอนฮะคุณยงวา
아, 저도 너무너무 기대가 됩니다, 오늘.
ผมตั้งตารอมากๆครับวันนี้
ครับเอาจริงๆแล้วการต้อนรับของแฟนๆชาวไทยตั้งแต่สนามบินแล้วนะฮะที่สุวรรณภูมิเป็นยังไงบ้างฮะคุณยงวาครับ
진짜 많이 오셔가지고 또 응원도 해주시고 반겨주셔가지고 너무 기뻤고 태국을 제가 처음 왔던 게 예전에 광고 촬영으로 처음 왔었는데 그때부터 지금까지 항상 뜨겁게 반겨주셔가지고 항상 태국에 오면은 되게 힐링이 되는 것 같습니다.
ก็แฟนๆไปที่สนามบินกันเยอะมากๆแล้วก็ต้อนรับอย่างดีมากๆเลยแล้วก็ที่จริงแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเคยมาประเทศไทยตอนนั้นมาถ่ายโฆษณานะครับแล้วก็ทุกคนต้อนรับดีมากๆก็เลยเป็นความทรงจำตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้เลยครับ
มาถึงวันนี้เลยนะฮะมาเมืองไทยเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ทานอาหารไทยแล้วหรือยังครับคุณยงวาครับ
네. 오늘은 또 그 똠양꿍 먹었고
วันนี้ทานต้มยำกุ้งไปครับ
어제는 오자마자 팟타이 먹었습니다.
แล้วก็เมื่อวานมาถึงปุ๊บทานผัดไทยไปเลย
ว้าวอร่อยไหมฮะ
너무너무 맛있었어요.
อร่อยมากๆครับ
한국 에서도 좀 자주 먹는데 역시 본토에서 먹으니까 또 다르더라고요.
ตอนอยู่เกาหลีก็ทานบ่อยเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยมาทานของจริงที่นี่ก็อร่อยมากๆเลยครับ
มาเจอ original ที่เมืองไทยของเรานะฮะนอกจากทานอาหารไทยแล้วเมื่อกี้ตั้งแต่มาเริ่มต้นเลยคุณยงวาพูดภาษาไทยเก่งมากเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะเขาพูดไทยเก่งมากเลยเนาะใช่ไหมฮะ
ครับ
เตรียมอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยไหมฮะสำหรับภาษาไทย
วันนี้ผมเหลือไหมผมเหลือสุดๆ
ปรบมือครับปรบมือ
สุดๆ
แฟนๆบอก สิหล่อมากๆชมเขาหน่อยฮะหนึ่งสองสาม
아, ขอบคุณครับ
หล่อมากฮะ นะฮะ
아,
หล่อมากที่สุดตรงไหนฮะเมื่อกี้ตรงไหนนี่หล่อมากที่สุดเลย
아, หล่อมาก หล่อมากที่สุด
ครับ
ครับ
คุณพูดไทยชัดกว่าคนไทยอีกนะฮะตอนนี้
ขอบคุณครับ
คุณสอนภาษาไทยหน่อยได้ไหมฮะ เอาอย่างนี้ฮะทราบมาว่าคุณชอบกีฬามวยไทยกีฬามวยเนาะ
어, 네, 네.
มาเมืองไทยแล้วมีโอกาสไหมที่จะได้ไปเข้าคลาสมวยไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณยงวา
저 진짜 가고 싶은데 이번에 못해가고 다음에 진짜로 개인적으로 와서 진짜 한번 트레이닝을 한번 해보고 싶습니다.
เอาจริงๆอยากไปลองเรียนมากๆเลยเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าเกิดว่ามาแบบส่วนตัวครับจะแบบไป train ดู
คุณเคยได้ยินชื่อเสียงของมวยไทยขนาดไหนฮะ
네네네. 엄청 유명한 걸 옛날부터 알고 있었습니다. 네.
เคยครับรู้มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วว่าดังมากๆมวยไทย
คุณรู้ไหมคนไทยมีพื้นฐานมวยไทยหมดเลย
아, 진짜
จริงเหรอครับ
조심해야겠네요.
ต้องระวังแล้วนะครับถ้าอย่างนี้
아,
เห็นคุณชอบต่อยมวยวันนี้โชว์ให้หน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวหาคู่ต่อสู้ให้ เดี๋ยวหาคู่ต่อสู้ให้คุณจะวางเพราะเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวนี้หาคู่ต่อสู้ให้คุณดีไหมฮะสนใจไหมฮะ
아, 좋습니다.
นะฮะ
ได้ครับ
อย่างที่บอกไปแล้วว่าคนไทยมีพื้นฐานมวยทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ให้คุณต่อยสักหนึ่งยก
어,
กับท่านนี้ได้ไหมฮะ
<laughs> 안 될 것 같습니다, 선생 님.
ไม่น่าได้ครับ
อ๋อ ขอโทษฮะ
아닙니다.
ถามถึงคอนเสิร์ตดีกว่าถามถึงคอนเสิร์ตดีกว่าฮะชื่อคอนเสิร์ตชื่อว่า
네 네. 네.
All Rounder อยากรู้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคุณยงวา
제가 이번에 올라운더라는 투어를 하게 됐는데 오늘 마지막이에요. 근데 제가 연기도 하고 그리고 기타도 치고 그리고 요즘엔 또 춤도 열심히 추고 있기 때문에 이 모든 것들을 다 보여주고 싶다 해서 올라운더라는 이름을 짓게 됐습니다.
ครับก็ทัวร์รอบนี้นะครับชื่อว่า All Rounder แล้วก็ที่นี่เป็นที่สุดท้ายด้วยนะครับผมตั้งชื่อนี้เพราะว่าผมเนี่ยทั้งร้องเพลงทำดนตรีด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์ด้วยแล้วก็ช่วงนี้เต้นด้วยก็เลยตั้งชื่อว่า All Rounder นะครับ
ว้า ว ว้าวความสามารถอะไรนะจ๊ะ
오늘 진짜 열심히 출게요.
วันนี้จะตั้งใจเต้นให้เต็มที่เลย
ว้าว ปรบมือเสียปรบมือหน่อย ดั ตั้งตารอดูเลยฮะ เห็นคุณบอกว่าทัวร์เป็นที่สุดท้ายประเทศสุดท้ายด้วย เพราะฉะนั้นอยากรู้แล้วว่าเตรียมความพิเศษอะไรในการปิดทัวร์ของคุณในครั้งนี้บ้างให้กับแฟนๆชาวไทยฮะคุณยงวา
네. 지금 ALL-ROUNDER 오늘 마지막인데 방콕에서는 돌출 무대가 있어요. 그래서 오늘 팬분들 더 가까이 갈 예정이니까 오늘 뜨겁게 호응해 주셨으면 감사하겠습니다.
ก็อย่างที่บอกไปว่ากรุงเทพเป็นที่สุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นที่ที่มีเวทียื่นด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ไปเจอแฟนๆอย่างใกล้ชิดเลยนะครับหวังว่าทุกคนจะส่งเสียงกรี๊ดให้อย่างดังเลย
กรี๊ดไหมฮะวันนี้ พร้อมไหมฮะ เขานอนมา3 วันเลยนะฮะทุกคน เพื่อ
어,
ตั้งใจเก็บเสียงมากรี๊ดให้กับคุณยงวาโดยเฉพาะเลย
아, 네네네.
ได้เลยครับ
วันนี้ทุกคนพร้อมทิ้งเสียงไว้ให้กับคุณยงวาเลยฮะ
네, 저도 오늘 목 쉴 때까지 하겠습니다.
เดี๋ยววันนี้ผมจะแสดงให้เต็มที่เอาให้เสียงหายเหมือนกันเลย
ปรบมือให้กับความทุ่มเทเขาหน่อยสิฮะ ว้าว ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเอาละอยากรู้ว่า plan ของคุณที่เราจะได้เห็นกันต่อจากนี้ที่แฟนๆ Boys ชาวไทยทุกคนจะได้ติดตามคุณมีอะไรบ้างฮะบอกแฟนๆหน่อยได้ไหมฮะ
일단 오늘로 투어를 마무리하고 그리고 또 지금 앨범을 준비하고 있어가지고 조만간 소식이 갈 겁니다, 여러분.
ก็หลังจากที่จบทัวร์นี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีตอนนี้เตรียมอัลบั้มอยู่เดี๋ยวไม่นานอีกไม่นานนี้จะมีข่าวดีไปถึงทุกคนกัน
ว้าวแอบเห็นข้างหน้ามีจิกแขนกันด้วยแล้วนะพอคุณบอกว่าเตรียมอัลบั้มอยู่อ่ะจิกแขนแล้วนะเขาดีใจนะฮะ
<laughs> 아, 네. ขอบคุณครับ
งั้นอยากรู้ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วครั้งนี้มาคนเดียวมาพบกับแฟนๆอยากรู้ว่าแล้ว CNBLUE จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยไหมฮะอยากรู้
네, 얼마 전에 그 민혁이랑 정신이랑 같이 하는 거 봤어요. 그 기자회견 인터뷰 하는 거 봤어요.
อ๋อก่อนหน้านี้มีมินยอกกับจองชินมา
ใช่
네.
เห็นว่าพี่นุ้ยแบบว่าไปงานแถลงข่าวด้วย
조만간 아니었어?
ใช่เหรอครับไม่ใช่พี่นุ้ยเหรอ
아, I'm sorry. 아니, 아,
เริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไร
태 국에 와서.
โอเคเอาเป็นว่าเขามาเมืองไทย
ไม่มีใครรู้เดี๋ยวให้สื่อมวลชนตัดท่อนนี้ทิ้ง
태국에서 민혁이랑 정신이랑 또 왔었던 거 아는데, 제가 조만간 세 명이서 또 멋진 콘서트를 준비를 하고 있으니까 그것도 여러분 많이 응원해 주시고 많이 많이 찾아와 주시면 감사하겠습니다.
ก็ทราบมาว่าไม่นานมานี้นะคะคุณมินยอกกับคุณจองชินก็ได้มาประเทศไทยด้วยเนาะแล้วก็ผมสามคนก็กำลังเตรียมคอนเสิร์ตอยู่เดี๋ยวจะรีบมาหาทุกคนนะคะ
ครับ ตบมือครับตบมือ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนทำสัญญาคุณว่าจะตัดท่อนนั้นทิ้งให้
네네네.
ได้ครับ
อีกไหมฮะโอเคไหมแค่นี้ไม่ได้เดี๋ยวให้สื่อมวลชนส่งเสียงบอกคุณว่าโอเคสัญญา
아, 오케이, 오케이, 오케이.
นะฮะโอเคนะฮะสื่อมวลชนฮะตกลงทำสัญญากับคุณยงวาหน่อยฮะ1 2 3 สุดท้ายนะฮะก่อนที่แฟนๆ Voice ไทยจะไปสนุกกับคุณในคอนเสิร์ตในวันนี้นะฮะคุณยงวาฮะอยากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายกับแฟนๆซะหน่อยฮะ
아, 네. 오늘 진짜 재밌게 또 기자회견 많이 와주시고 응원해주셔서 너무 감사드리고요. 그리고 오늘 공연 마지막인 만큼 더 열심히 최선을 다할 테니까 여러분 끝까지 네, 소리 크게 질러주시고 재밌는 추억 만들었으면 좋겠습니다.
ครับก็วันนี้งานแถลงข่าวสนุกมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่มากันเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนคอนเสิร์ตผมจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยฝากทุกคนส่งเสียงเชียร์กันด้วยนะครับ
ต้องบอกเลยฮะว่าแฟนๆ Voice ไทยทุกคนรอคอยคุณยงวาที่จะมาเมืองไทย ไม่ว่าจะมากี่ครั้งทุกคนพร้อม support คุณเสมอนะฮะแล้ววันนี้เชื่อมั่นว่าคอนเสิร์ตของคุณจะสนุกและทุกๆคนจะสนุกไปพร้อมๆกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณยงวาครับ คุณยงวายังอยู่บนเวทีนะครับลำดับต่อไปนุ้ยขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารจากเบสวารินนะครับขึ้นมาเพื่อมอบช่อดอกไม้เป็นที่ระลึกให้กับคุณยงวาครับขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะ นี่คือทีมผู้จัดของเรานะครับเบสวารินนะฮะ นอกจากมอบช่อดอกไม้แล้วต้องถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะฮะ จะมีอีกหนึ่งช็อตที่เอาดอกไม้ออกไหมฮะหรือโอเคแล้ว เรียบร้อยฮะโอเคครับ
ด้านขวานะคะ 센터 한 번 더 갈게요. ตรงกลางนะคะ สวัสดีครับ 포즈 한 번만 부탁드릴게요. 그리고 마지막 왼쪽 부탁드리겠습니다. ด้านซ้ายนะคะ
เรียบร้อยไหมฮะสื่อมวลชน เรียบร้อยแล้วฮะทุกท่านครับขอให้
Welcome to Star Society.